ตอนนี้เรามีแก๊ส Soto เข้ามาประจำการเพิ่มนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กกลางใหญ่กระป๋องยาว และก็เป็นกระป๋องแบบพิเศษก็คือกระป๋องยาวแล้วหัวเกลียวเป็นซาลาเปานะครับผม ทุกตัวเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงแบบพิเศษทั้งหมดเลย เป็นแบบพรีเมียมที่เราเลือกเข้ามา เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันตัวนี้ก่อนที่มาน้องใหม่ ไม่เหมือนใคร โดยที่หัวมันตรงนี้จะเป็นเกลียวซาลาเปานะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองกับพวกตัวนี้หัวพ่นไฟเนาะที่เป็นเกลียวซาลาเปา เราจะเริ่มกับตัวซาลาเปาก่อน อืม ปึ๊บ โอเค นี่เวลาเราจุดนะครับ ดูไฟ เวลาเราเอียงหน่อยหนึ่งเนี่ย ไฟมันจะวุบวับ อันนี้มันเป็นแก๊สแรงดันสูงด้วย อ่า ตัวนี้จะต่างกันยังไง ในกระป๋องมันจะมีฉนวน เวลาเราเขย่ามันจะไม่มีเสียงของเชื้อเพลิงเลย อันนี้จะเขย่าแล้วมันจะมี อ่ะ คราวนี้เรามาลองกัน เวลาเราเขย่า ไฟมันจะนิ่งมาก แล้วความจุนี่เยอะเป็นพิเศษด้วย น่าใช้ครับ หรือว่าพวกหัวพ่นไฟรุ่นไหนที่มันไม่เสถียรเราสามารถใช้ตัวนี้ support ได้ ก็คือจะทำให้ไฟมันออกมาเสถียรและแรงมาก ฝากด้วยครับ